ปางไฮ หมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบท่ามกลางหุบเขาและลำธาร อีกทั้งยังมีน้ำตกที่สวยงาม ซ่อนตัวอยู่กลางป่าใหญ่ รอให้เราได้ไปสัมผัส และจากนักท่องเที่ยว อาจกลายเป็นผู้ประสบภัยได้ในทันที ถ้าคุณยังเตรียมตัวมาไม่พร้อม ไปสัมผัสธรรมชาติและตะลุยป่าหาน้ำตกเทพเสด็จไปพร้อมกับเราได้เลยครับ ไปออกทริป
ตอนนี้กลายเป็นผู้ประสบภัยเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปฉี่ ไปฉี่เดี๋ยว ไป สวัสดีตอนเช้าทุกคน ขณะนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 16 องศา วันนี้เดี๋ยวเราจะขับรถจากเชียงรายไปเชียงใหม่กัน ไปออกทริปวันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวปางไฮครับ หมู่บ้านที่เงียบสงบในอำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ การเดินทางไม่ยากมากนะครับ ผมขี่รถมอเตอร์ไซค์มากับพี่ก้องสองคน จากบ้านที่เชียงราย โดยใช้ถนนหมายเลข 118 เป็นระยะทางประมาณ 165 กิโลเมตรครับ เส้นทางที่ผมใช้ก็ คือเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปยังอำเภอแม่สวยนะครับ ปกติเราจะเลี้ยวขวาตรงทางแยกแม่สวย แต่ตอนนี้มันมีการทำสะพานนะฮะข้ามแยก เราก็เลยจะต้องยูเทิร์นแล้วก็ค่อยๆเลี้ยวซ้าย ไปยังอำเภอแม่สวยครับ ช่วงนี้มีการทำถนนตลอดทางเส้นแม่สวยเลยนะฮะ ยังไงก็ให้ขับขี่รถกันอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ พอผ่านอำเภอแม่สวยมา ก็จะเข้าสู่อำเภอเวียงป่าเป้าครับ สำหรับที่นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะขอพักรถพักคนแวะทานข้าวกันก่อนครับ
ครับตอนนี้เราก็พักทานข้าวกันก่อนนะฮะอยู่ที่เวียงป่าเป้านะครับ กินเกาเหลากันที่ร้านเกาเหลาเลือดหมูเวียงป่าเป้าเนาะ อันนี้ก็พักรอบที่2ละเพราะว่ารอบแรกเราไปพักกันอยู่ที่ แม่สวยนะฮะ เดี๋ยวขอสั่งอาหารกินก่อนเนาะ มาแล้ว มาแล้วเกาเหลาเลือดหมูของเรา กับข้าวเปล่า อิ่มเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อเลยนะครับ
ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่แม่ขจานครับ มีบ่อน้ำพุร้อนอยู่ข้างทางด้วย เดี๋ยวขากลับเราจะมาแวะแช่เท้ากันนะครับ
สังเกตนะจะมีน้ำร้อนผุดขึ้นมาจากบ่อนะ เดี๋ยวจะขับช้าๆให้นะครับ นี่ เห็นไหมเอ่ย อีกไม่ไกลแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะถึงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เราจะขึ้นไปที่ปางไฮกันนะวันนี้
มาถึงตรงนี้ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงซุ้มประตูบ้านโป่งกลุ่มตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เข้าไปเลยตรงบ้านโป่งกลุ่มหมู่ที่4เนี่ยนะฮะ วิ่งตามทางนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ วาคุเมะคาเฟ่นะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปดูกัน นี่ มีน้องอยู่ตรงนี้ ไปเดี๋ยวขึ้นข้างบนกันดีกว่า
บรรยากาศเป็นทางขึ้นเนิน
กาแฟ
ก็โอเคเลยนะ
ครับ และสำหรับที่นี่นะครับเขาก็มีที่พักด้วยนะ วาฮุมิโฮมสเตย์นะครับ แล้วก็มีบริการจุดกางเต็นท์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบนกันนะครับ
พี่ข้าวของไปทำเองพี่ โอ้ยเดี๋ยวใหม่ป้าคือไปนั่งกิน
เนี่ยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวากันด้านหน้านี่นะแยกด้านหน้านี่นะว่าไปบ้านปางไฮนะครับ เข้าไปเลยนะครับ นี่นะน้ำตกตาดหมอก น้ำตกตาดเหมย น้ำตกตาดเหมย8กิโลนะครับน้ำตกตาดหมอก12กิโลก็เข้าไปตามเส้นทางนี้เลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะไปเจอกับโอ้ น้ำตก ตาดเหมยก่อนนะฮะ8กิโลนะเราจะไปเจอน้ำตกตาดเหมยก่อน อากาศเย็นสบายเลยครับ ตอนนี้เวลาอยู่ที่ บ่าย 2 โมง อากาศดีมาก โค้งนี้โค้งเยอะเลยนะฮะ โค้งหักศอกพับผ้าก็ได้นะ ตรงนี้นะครับยินดีต้อนรับบ้านปางไฮประตูสู่ตำบลเทพเสด็จ ปึ๊บ
สูงอยู่เด้อ
สูงเวอร์
เออใส่เกียร์อะไรขึ้นวะ
เกียร์สวง
เออ มันไปทางไหนต่อทางนี้
มันไปทางนี้
เออ ก็เหลืออีกแค่2 โลก็น่าจะเข้าหมู่บ้านปางไฮ
อืม
ที่มารอรถ
สำหรับบ้านปางไฮเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่แอบซ่อนอยู่ท่ามกลางขุนเขา ในตำบลเทพเสด็จอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากแม่กำปองประมาณ 20 กิโลเมตรครับ ด้วยภูมิประเทศที่เป็นภูเขา และเป็นแหล่งของต้นน้ำลำธารจึงทำให้หมู่บ้านแห่งนี้มีอากาศที่บริสุทธิ์และเย็นสบายตลอดปี อีกทั้งยังเป็นแหล่งเพาะปลูกกาแฟอาราบิก้าชั้นยอด จึงไม่แปลกหากที่นี่จะรายล้อมไปด้วยร้านกาแฟต่างๆ มากมาย ตลอดไปจนถึงที่พักโฮมสเตย์ให้พวกเราได้ไปพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติครับ ตอนนี้เราก็มาถึงปางไฮเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องไปหาที่พักกันครับ มาดูกันสิว่าคืนนี้เราจะได้ไปพักกันที่ไหนครับ ซึ่งที่จริงแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะฮะก็คือที่พักของเราในค่ำคืนนี้ครับ ซึ่งพี่ก้องแกแอบจองเอาไว้นะครับ ชื่อที่พักว่าวรมันฮัทครับ
โอเค เราก็มาถึงจุดที่พักกันแล้วนะครับ วันนี้เราพักกันที่วรมันนะ พี่ก้องจองมาแอบจองมาด้วยนะ ซึ่งผมเองก็ไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลยก็บอกว่าเซอร์ไพรส์วันเกิดนะฮะ เขาก็จะมีตรงนี้นะ ทางลงลำห้วย นี่ตรงนี้
ไงนี่ไงป้ายอ่ะ แล้วมันก็บังอยู่ด้วยอีป้ายจราจรนี้อ่ะก็อยู่หลัง
โซเชียล
ประตูห้องลูกค้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ
รถจี๊ปนี่
ครับ
อ๋อพี่อยู่ชั้นสองเหรอคะ
อยู่ข้างบนค่ะ ขึ้นบันไดสีน้ำเงินแล้วก็ประตู
อ๋อ เราต้องขึ้นบันไดตรงนี้ขึ้นไปข้างบนนู้น <laughs>
เจอหรือเปล่าเมื่อกี้เป็นห้องข้างล่างเหรอคะ
ลูกค้าจองห้องนั้นไว้อะค่ะ
ทำไมในรูปมันไม่บอกว่าเป็นห้องลอยฟ้าขนาดนี้
อ๋อ หวาดเสียวเหลือเกิน ห้ามเมานะ จ๊ะเอ๋ เป็นโดม นี่นะครับ ห้องของเรา แบบนี้ ขอไปดูวิวหน่อยสิ ขอดูวิวหน่อยสิ
นี่เหรอห้องเรา
ใช่ วิวก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะแพนลงไปข้างล่างให้ดูนะ
ตรงนี้น่ากลัวไปไหมอะ
ฉันแทน ถึงแล้วนะครับ ห้องพักของเรานะ วรมัน ที่พักชื่อวรมันนะอันนี้ก็จะเป็นห้องเต็นท์กระโจมลูกโลกของเรานะครับ นี่นะ ก็ ข้างนอกเราก็จะมองเห็นวิวป่าเขาลำเนาไพรนะฮะส่วนข้างในก็จะประมาณนี้นะฮะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเต็มที่แอร์เย็นฉ่ำนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกัน พี่ก้องรีวิวห้องน้ำอยู่เดี๋ยวให้ช่องเขารีวิวไปก่อนช่องของเราไปดูอย่างอื่นกันดีกว่า เรามาดูด้านหน้ากัน ด้านหน้าเต็นท์ของเรา นี่ อันนี้คือด้านหน้าเต็นท์ของเรานะจ๊ะ แล้วก็ วิว เดี๋ยวจะกลับมุมกล้องให้ดูนะ1 2 3ประมาณนี้เลยอันนี้คือข้างล่าง ใครก็ไม่รู้ตากอะไรไม่เอาไม่เอาไม่สวย <laughs> เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะลงกันไปตรงข้างล่างตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเขาก็จะมีที่ให้เรานั่งเล่นกันตรงนี้นะฮะมีทานน้ำตกด้วยแล้วก็ รู้สึกว่าเมื่อสักครู่นี้ถาม คุณพนักงานเขาแล้วนะครับว่าน้ำตก ไกลไหมจากตรงนี้เขาบอกว่าอีกสักประมาณกิโลกว่าๆก็จะถึงน้ำตกนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำตกกันนะ โอเคครับ น้ำเย็นมาก ทุกคนน้ำเย็นมาก เราลงได้ใช่ไหม เราน่าจะลงได้นะฮะ ตอนนี้น้ำเย็นมาก พี่ก้องไปไหนแล้วก็ไม่รู้ มันเป็นโขดหินนะฮะเราก็มีทราย ตรงนี้นะครับ ไม่กล้าลงอ่ะไม่มีเพื่อนด้วยไม่มีเพื่อนลงด้วยอ่ะ ระยะทาง 1.5 กิโลนะครับ ที่จะเข้าไปที่น้ำตกเทพเสด็จครับ ตรงนี้คือน้ำตกตาดหมอก
แล้วตัดเหมยล่ะ
ตาดเนี่ยตาดหมอกที่เขาถึงกันก่อน ก็คือเขาต้องเดินลงไปถึงน้ำตก
หรอ
แต่เราจะขึ้นไปต่อก็ได้
ตัดเหมยเหรอเราจะไปตัดเหมยเหรอ
ตาดไหนก็ได้
กี่โมงละ ไปแล้วนะ
อ่ะไปเลย ข้างหน้านี้นะครับ ก็จะเป็น น้ำตกเทพเสด็จครับ พี่ก้องอย่าเอารถลุยกันเข้าไปนะ
ไกลไหมอ่ะไปต่อไหม
จะไปดูไหมล่ะ
ถ้าจะไปคือเอารถมอเตอร์ไซค์ไปหรือว่าจะเดินไป
เอามอไซค์ไปก็น่าจะได้มั้ง
เอาไปได้ก็ถอยเนาะไปก่อนเลย
เออ
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่จอดให้ อยู่นั่นก่อนอยู่นั่นก่อน
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ บดปล่อยคลัตช์ปล่อยคลัตช์แล้วก็เร่งด้วย ถ้าไม่ไหวถอยได้
อ่า
โอเคไหมไปเลยไม่ต้องรอพี่
โอเคพ่อไปเลย <laughs> นี่แล้วนะ รถคาร์ท เมื่อกี้ใส่เกียร์สองมา
เดี๋ยวหาที่กลับรถก่อน เอาไง ไปต่อไหม เดี๋ยวลงดูทางแป๊บหนึ่ง ไม่ไหวไม่ไหว มีที่กลับรถไหมตรงนั้นน่ะ ฮะ กลับตรงนี้น่าจะได้ เราก็นะ ไม่น่าเอาเข้ามาเลย <laughs> ลุงงี้ อยู่แค่ตรง ตาดเหมยดีกว่า ขับรถก็ไม่แข็ง รองเท้า รองเท้า
เป็นไร
รองเท้าหลุด
เกือบรถ
เกือบหลุด ได้แล้วไปลูก พี่เสือ สตาร์ท เดี๋ยวรอพี่ก่อน
ไม่น่าเข้ามาเลย ตอนนี้กลายเป็นผู้ประสบภัยเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไม่ได้ เดี๋ยวกลับรถอยู่ให้พี่ก้องกลับรถอยู่ ได้ปะ
ไหนๆก็มาแล้วเราเดินไปไหม ไกลไหม
ทุกคนไม่ไหว น้ำตกเทพเสด็จนะครับไม่ไหวไม่ไหวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพักน้องทั้งสองคนทั้งสองคันเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะ นี่นะ น้องสภาพแบบไม่ไหวสภาพเท้าก็ไม่ไหวเหมือนกันดู เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะอีกไกลขนาดไหนนะฮะไป เนี่ยนะทุกคนทางก็เป็นแบบนี้เมื่อกี้ก็เลยตัดสินใจว่าไม่เอา รถ มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาต่อนะครับ ดูแล้วไม่น่าจะไปไหว แล้วเราก็ยังไม่รู้เลยว่า น้ำตกอ่ะเข้าไปอีกไกลแค่ไหน ระหว่างทางเดินขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นทางน้ำตก ทอดยาวไป เนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะเพราะว่า ตอนนี้แดดส่องนะฮะ ป่าค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เลยนะครับ เมื่อกี้แอบเห็นรอยล้อรถมอเตอร์ไซค์ มาถึงตรงเมื่อสักครู่นี้เราก็หายไปแล้ว <laughs> นะฮะคาดว่าน่าจะคงเอาเข้าไม่ได้เหมือนกันแหละเอาขึ้นมาไม่ไหว นะครับ แล้วก็ตอนนี้พี่ก้องหายไปไหนเราก็ไม่รู้ เนี่ยนะเขาก็จะมีเนี่ยธารน้ำตกอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมเอ่ย ไหลมาตลอดทางที่เราจะเดินขึ้นไปเลย ตอนนี้เราก็ เดินกันมาเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ถึงเลย <laughs> ขณะนี้เวลา 4 โมงเย็นแล้ว เอ๊ะ น้ำตกอยู่ตรงไหนกันล่ะ จะถึงหรือยังเอ่ย ถึงตรงนี้ก่อนก็ได้นะ น่าจะ เดินขึ้นไปข้างบนก็น่าจะใกล้จะถึงแล้วล่ะครับ คิดว่านะ ไกลเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่า
ถ้าตรงนี้กูจะกรี๊ดเลยนะคะ
โดนน้ำเลยอ่ะ น่าจะใกล้แล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นก้อนหินน่ะ ไม่รู้ เห็นก้อนหินมันเยอะ
กี่โมงละ
4:10เอาละครับทุกคนสำหรับ mission วันนี้ ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ น้ำตกเทพเสด็จเราไม่สามารถจะไปถึงได้นะครับ เพราะเนื่องจากว่า หนทางเหมือนมันจะไม่มีที่สิ้นสุดเลย ก็ ทางมันเริ่มเล็ก เล็กลงไปเรื่อยๆเลยนะ แคบลงไปเรื่อยๆ เหมือนแทบจะไม่มีคนเดินขึ้นมาบนนี้เลยนะครับ มันเป็นเส้นทางที่ค่อน เริ่มไต่เขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทางแคบ และตอนนี้ก็ 4:15แล้วนะฮะ กลัวเดี๋ยวว่าจะมืดซะก่อน ถ้าเกิดว่าเรายังจะเดินต่อไปนะฮะ กลัวว่าเดี๋ยวมันจะมืดแล้วก็ ขากลับลงมาเดี๋ยวจะ เป็นปัญหา เพราะฉะนั้นเรารีบกลับออกไปก่อนที่ตะวันจะตกดินดีกว่า เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวด้วยนะฮะ ตะวันมันจะตกดินเร็ว เพราะฉะนั้นเรากลับกันก่อนดีกว่า เนี่ยให้ดูทาง เป็นอย่างเงี้ย
ถ้ามันจะไปข้างหลังก็ แค่เรียบไปดู ประมาณ
กลับกันดีกว่า ใกล้จะถึง น้องเสือดำของเราแล้ว จะถึงรถเราแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปน้ำตกตาดเหมย หรือตาดหมอก จากนี้แหละ ข้างหน้า เมื่อกี้เราขับผ่านมาแล้ว อยู่ติดถนนเลย แต่ว่าต้องเดินลงไป ใช้เวลาหน่อย ตอนนี้เราก็มาถึงรถของเราแล้ว โดยสวัสดิภาพ แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้อง <laughs> ลุยไปอีกนะฮะ เมื่อกี้เข้ามาก็บุกบั่นพอสมควร
เพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะฮะ ไว้ดูคลิปหน้าครับ ว่าเราจะไปเป็นผู้ประสบภัยหรือนักท่องเที่ยวที่ไหนต่อในบ้านปางไฮ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีปีใหม่สำหรับเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงคิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองครับ และอย่าลืมติดตามคลิปหน้านะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อครับ ไปออกทริป สวัสดีครับ